สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ dripper ตัวที่แบบไปเจอมาแล้วชอบนะครับ เป็น dripper ของ HARIO นะครับ X Tri-Up ก็เป็น dripper ตัวใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่ละตั้งแต่ปีก่อนละมั้งแต่เพิ่งเห็น ก็เป็น dripper ที่เปลี่ยนวัสดุ จากเซรามิกไปเป็นโพลีเอสเตอร์ Tritan นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของ Tritan plastic ก็คือนำความร้อนต่ำแล้วก็ช่วยลดการดูดซับความร้อนของการชงนะครับผมทำให้การสกัดคงที่และตอบสนองต่ออุณหภูมิได้ดีขึ้นนะครับผมเขาเปลี่ยนในการสร้างเป็นระบบเปิดนะครับ ก็คือสามารถแยกเป็นโมดูลได้ 3 ชิ้นนะครับผมมีชิ้นของฐานตัวถังและคอลัมน์นะครับ ตัวคอลัมน์กลางตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กฝังอยู่ทำให้ไม่ต้องใช้กาวในการประกอบทั้ง 3 ชิ้นนะครับผม2คือตัวถังมันจะมีดีไซน์เป็นซี่ๆนะครับ ช่วยลดการไหลผ่านของน้ำที่เกินมานะครับทำให้การสกัดมีความสม่ำเสมอ ตัวฐานเนี่ยมันดีไซน์ใหม่เป็นการปรับปรุงทำให้การไหลผ่านของน้ำเนี่ยมีความสม่ำเสมอมั่นคงนะครับ และเพิ่มความแข็งแรงของ dripper โดยรวมด้วย รุ่นนี้เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ดีไซน์โดยคุณอีลิกเหลียวนะครับ ผู้ก่อตั้ง Tri-Up Coffee นะครับ เป็นแชมป์ไต้หวัน Brews Cup ปี 2023 นะครับ ตัว dripper ตัวนี้นะครับทำจากวัสดุโพลีเอสเตอร์ Tritan อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ มีความจุ 2-4 ถ้วยนะครับ ใช้กระดาษรองแบบรูปเค้กนะครับ แล้วก็ผลิตในไต้หวันนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับผม 488 เหรียญฮ่องกงนะครับ ประมาณ 2,180 บาทครับ ราคาก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปลองดูนะครับ ใครที่ชอบก็ไปกดได้เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ Tritan กับเครื่องดื่มร้อน เพราะจะเริ่มเสื่อมสภาพเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า 80 องศาเซลเซียสนะครับ ก็พยายามอย่าสกัดเกินอุณหภูมิที่สูงเกิน 80 องศานะครับผม โอเคครับ ก็ไปลองใช้กันดูครับ ฝากกดติดตามช่อง Big Boy 77 ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ